จะฝึกกายฝึกจิต ให้กายจิตของเรา ได้เจริญศีล สมาธิปัญญา เมื่อเอาศีลเอาสมาธิปัญญา มาใส่กายใส่จิตมากๆจิตเราก็จะได้ไม่ไม่หลงเผลอสติ สติเราก็จะได้รู้เท่าทันของกองทุกข์ มิฉะนั้น เราก็จะขาดสติ เมื่อขาดสติ อารมณ์ของเรา ก็หลงแห่งทางกิเลส นะคือหลงไปสู่แห่งโลภะโทสะโมหะความโลภโกรธหลง นะนี่แหละ ฉะนั้นแล้วคนที่มีสติ ตั้งมั่นอยู่กับศีลกับสมาธิปัญญาแน่นหนาแล้วจะไม่ปล่อยให้สติขาดไปอยู่ในอารมณ์ของตนไปเจอเรื่องเจอปัญหาอะไร มันจะงับระงับสติอารมณ์ได้สบายสบาย ไม่ปล่อยกายปล่อยจิต เหมือนได้หูได้ยินพูดง่ายๆแล้วจิตมันก็ไปยึดมั่นถือมั่นไปโกรธไปเกลียดทุกข์ใจน้อยใจเสียใจ เมื่อจิตเราทั้งหูได้ยินทั้งจิตเราที่ไป สัมผัสรู้เห็น สิ่งไม่ถูกกายไม่ถูกใจ นี่ อย่างนี้เป็นต้น เราก็เก็บมาเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าอารมณ์ขาดสติ ก็เลยไปติดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ถ้าเราไม่ปล่อยให้ สติของเราขาด ไปดูได้เลยจะมีเรื่องมีปัญหาอะไรมันตั้งสติ ระงับอารมณ์ได้ นะเพราะว่าสติมันมีองค์ศีลสมาธิปัญญา เจริญไว้อย่างแน่นหนา เขาเรียกว่าอกุศลจิต แค่จิตมันคิดไม่ดีกับเรื่องไหนนิดเดียวมันยังเกรงกลัวต่อบาปเลย มันยังเกิดความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปนะเขาเรียกว่าขิริโอตัปปะนั่นเองเนี่ย มันปรากฏเห็นชัดเจนมาก เมื่อสังสารวัฏ เราได้มา พบ พูดง่ายๆอะ ทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งบุญทั้งบุญทั้งบาป นะ ดีชั่ว ต่างคนต่างนำติดตัวมาเขาเรียกว่ามีบุญกรรมร่วมกันมา นี่ ถ้าเราไม่มีกรรมร่วมกับใครเขานะ โอ้ยไป มีใครมาจ้างให้ไปด่าใครมันก็ไม่เอา มันไม่ยอมด่า มันไม่รับ เขาจะมาจ้างเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่เอาคนที่ มีศีลถึงแล้ว เขาจะอยู่กับศีล เขาจะไม่อยู่กับอย่างอื่น เนี่ย ฉะนั้นแล้วก็ ขอให้ทุกท่าน เมื่อมาพบมาเจอกันแล้ว แน่นอน แม้แต่ตัวเราทุกคน ย่อมมีกรรมดีกรรมชั่วติดตัวมาทั้งนั้นแม้แต่ตัวเราเอง สิ่งไหนไม่ดี เราก็อบรมจิตอบรมกายเรา นะเรียกว่าตนเตือนตน ตนสอนตน อยู่ตลอดเวลา ถ้าตนไม่เตือนตน ตนไม่สอนตน แล้วใครจะมาเตือนมาสอนเราล่ะ ในอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นแล้วก็ หมั่นฝึกจิตหมั่นฝึกกายนะ เพราะว่าเราจะต้องมาเจอ สิ่ง ทั้งบุญทั้งบาป ทั้งทุกข์ทั้งสุขซึ่งกันและกัน วันไหนไปเจอ ทุกข์ของซึ่งกันและกันมากๆ ก็ทนไม่ไหวอีก ฉะนั้นแล้วก็ ต่อให้มีสุข บางครั้ง เรายังมีความโลภความโกรธความหลง เขาเรียกว่าเห็นใครเขาดีบางทียังมีมักจะมีคนอิจฉานะ นี่อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย คำว่าอิจฉานี่ก็หมายความว่าเห็นใคร ไม่ว่าจะดีหรือร้าย จะไม่ติศีล จะไม่นินทา จะไม่ว่าใครเขา